แล้วสำหรับพลอยอ่ะคิดว่าการที่มาเรียน มนุษย์นี่คือมันจะของของของพลอยมนุษย์สายอะไรนะ การจัดการใช่ไหม
อืมจริงๆของเราเป็นสาย แค่การจัดการ
อ๋อ
แต่ออกแนวปลอด ออกแนวความเป็นไทยวัฒนธรรม
อืมอืม แล้วถามว่าทุกวันนี้พอเรียนจบมาแล้วรู้สึกว่า ได้เอาไปใช้กับกิจการที่บ้านมากน้อยแค่ไหน
แทบไม่ได้ใช้เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เหมือน ชื่อสาขามันมีคำว่าการจัดการใช่ไหมแต่พอไปเรียนจริงๆมันเป็นจัดการอย่างอื่นซึ่งเราเรียนเกี่ยวกับบริหารค่อนข้างน้อย น้อยเลยแบบเรียนแค่การจัดการหนึ่งวิชา marketing หนึ่งวิชาอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพอจะใช้จริงอะส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้เอามาปรับอะไรเท่าไหร่ อืม
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องไปเรียนรู้หน้างานจากครอบครัวแทนใช่ไหมเรียนรู้จากประสบการณ์เอา
ใช่ จากที่แบบแม่สอนอะไรเงี้ยมากกว่า แต่มันก็เหมือนเป็น
อืมอืม
skill ตัว ซึ่งก็สนุกดี
อ๋ออืมอืมสนุกยังไงสนุกยังไงบอกได้ปะ อยากรู้ เพราะมันคือคนเราอะคนเราเวลาทำงานมันจะมีความสนุกต่างกันนะนั่นคือหนึ่งทำงานที่สนุกกับการที่ได้สนุกกับลูกค้าที่แบบเจอคนหลากหลายอะไรเงี้ยหรือว่าสนุกกับการที่แบบว่า
อ่าด้วยความที่
เราได้แก้โจทย์ปัญหาให้กับครอบครอบครัวหรือธุรกิจครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามอะแล้วแต่ของเธอสนุกยังไงพอบอกได้ไหม
ของเราด้วยพอเวลาเราทำงานจริงๆอะเราไม่ได้ทำเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนมาเลย ขีดเส้นใต้คำว่าไม่ทำเลยไม่ได้เรียนแบบไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับที่เรียนมาเลย
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นอะมันจะดูเหมือนเป็นความสามารถพิเศษมากกว่ากับสิ่งที่เราเรียนมากับ งานที่เราทำเพราะว่าส่วนใหญ่งานเราอะมันจะเกี่ยวกับสาย customer service อะไรแบบเนี้ย
อ๋อดูแลลูกค้าอะไรอย่างงี้อืมอืม
อืมมันก็จะได้ฝึก ใช่ ก็จะได้ฝึกอีกแบบหนึ่ง
อืม นี่นี่เอง เพราะว่ามันแล้วแต่คนไงเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะเจอคนหลากหลายแล้วก็แต่รายการนี้มันก็คุยกับคนหลายหลายแบบรูปหลายรูปแบบเนาะมันก็จะมีคนเล่าให้ฟังแบบประมาณว่า ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบกับการที่แบบต้องพบเจอกับผู้คนเก็ตปะเขา อยากจะทำงานโดยที่แบบเจอผู้คนน้อยๆแล้วก็ไปแก้ปัญหาหรือว่าแบบว่าไปแนวเชิงวิชาการไปเลยมันก็มีอะไรเงี้ยหรือแบบว่าเขียนโค้ดอะไรเงี้ยมันก็มี อืม แต่คนบางคนเขาก็มีความสุขกับการเจอผู้คนอะไรเงี้ยมีความสุขกับการบริการคนหรือหรือมีความสุขกับการที่แบบว่าเจอลูกค้าสร้างปัญหาใส่นะเขาเกนะ
อืมอืม
แค่เจอมากๆที่แบบว่าทำงานแนวนี้แล้วมันต้องเจอลูกค้าแบบ
ขอบคุณ
กับฟัดกับเฟียดใส่อะไรเงี้ย
เจอเราจะบอกเลยว่าด้วยงานเรามันเป็นสาย customer service ใช่ไหม
โอ้ยอย่างเงี้ยอยู่แล้วอืม
แล้วเราก็ ซึ่งมันก็จะถ้ามองในแง่บวกก็คือได้เรียนรู้ เขาเรียกว่าอะไรประเภทของคนประเภทต่างๆได้เรียนรู้ ธรรมชาติของมนุษย์ได้เข้าใจมนุษย์มากขึ้นประมาณนั้นอืม
อืม เวลาเวลา
ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อย
อืม
เพราะเราก็จะเข้าใจคนที่ทำงานบริการ เราจะไม่ค่อยเหวี่ยงเขาเพราะเราจะรู้ว่าเขาเจออะไร บ้างในแต่ละวัน
จริง <laughs> อันนี้เห็นด้วย
อืมอืมแค่นั้น